ดึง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  ดึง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 เอ้ย ไป let's go let's go ขี่ม้าไปเลย
โอ้ยเจ็บ โอ้ย
น้องจี ม้าล้มเหรอลูก น้องจีเป็นไรคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะลูก นะ
แม่เล่นหนัง
อะไรนะ อะไรนะ อะไรแม่นิ้งหน่อง
แม่ มองแม่นี่หนัง มองแม่นี่หนัง
อ๋อ มองแม่นิ้งหน่องอ๋อ
โอ้
นั้น
โอ้
หัวละหัวละ
แม่เล่นหมา
อืม
แม่เล่นหมา แบบดัก
อ๋อโอเคโอเค